ไปครับไปตลาดน้ำกัน ไปตลาดซื้อกับข้าวก่อนที่จะมาทำงานครับพี่น้อง ไปแล้ว นี่ครับ ลูกค้าเพิ่นมาซื้อปลา หลายเลยครับ ต่อคิวกันเลย นี่ครับบางคนเพิ่นก็เลือก นี่ครับบางคนก็เลือกเอาผู้มักตัวน้อยเอาตัวน้อยผู้มักตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ อืมขอแนวแนวตักแล้วว่าเราสิตักเอา <laughs> เออ เออ เลือกเอาคนละโลคนละโล มายามนี้ก็ขายดียามนั้นเนาะปลานี่เนาะ สินค้ายอดนิยม ปลาดุก เรามาขายอยู่ตลาดนัดบ้านโนนกรุงเด้อครับ ตลาดนัด บ้านโนนกรุง เฮ็ดเฟื่องเฮ็ดฟางเรา บ่ทันได้ตัดขา เรามาตัดมาแต่งเราเก็บ เก็บมาใหม่ๆ เก็บมาใหม่ๆมาตัดมาแต่งอยู่พี่ครับ ตัดบ่ทันแล้ววะตัดบ่ทัน ลูกค้าเราก็มีเด้อครับ โลเท่าไหร่ครับ โลละร้อย โลละร้อย
สิบ่กินเนาะดิคนเดียวหมดคนนึง
เฮ็ดเฟืองดอกใหญ่ๆงามๆเป็นดอกจูมดอกบาน
ท่านเห็นเท่าอยู่ เอาอยู่เกมขาย
วิละสามวิละสองหาวิละสามสิบ วิละสามสิบ กล้วยกล้วยกล้วยให้มันหวาน สามสิบแล้วป่ะ
กล้วยก็ยัง ย่างเอาเช้าวาที่เอาไปสิกินนั่นท่าน ว่า เอายังอีกสนะ แล้วสิย่านไห้เขาซอยมันเก่ากันฟ้าอยู่ เก่าก็
สิบบาทสาว งามงามงามอยู่
เอาย่ายกล้วยนะ
โอ้กล้วยงามเนาะ
นี่ครับ ก็ เป็นเที่ยวแรกครับเป็นเที่ยวแรกของมือนี่ครับนี่ครับ เพิ่นก็ใส่มาเต็มคือกันครับเต็มลำเลย เต็มลำ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ็ดเวียกจักหน่อยหนึงครับ ออกแห้งจักหน่อยหนึง มื้อนี้ก็ เฮ็ดเวียกจักหน่อยหนึงครับมื้อนี้แดดก็ฮ้อนครับ แดดฮ้อนแต่ว่าลมแห้งก็บ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดครับเทิงแดดเทิงลม แดดฮ้อนลมแรง นี่ครับเฮ็ดเวียกจักหน่อยกันครับ สามันขึ้นกองครับพี่น้องเดี๋ยวประทา เพิ่นมาขายมันเพิ่นมาขายมันเพิ่นจะได้ถอยเข้ามานี่ครับถอยเข้ามานี่เข้ามาดำเพราะว่า รถตักล้ออะไรครับรถตักล้ออะไร หำอ้วนไปซื้ออะไรอยู่ครับ เอาออกพอรถถอยเข้ามาแล้วบ่เหยียบครับแล้วก็ดำมาเข้ามาดำ ออกซ้ำได้ซ้ำหนึ่งก็ได้ครับ เออเหนื่อยซะเหลือเกิน นี่ครับ นี่ก็เป็นเจ้าเก่าครับเจ้าเก่าที่เพิ่นเคยมาประจำครับเมื่อวานนี้เพิ่นก็มาครับ เมื่อวานเพิ่นก็มาเที่ยวหนึ่ง นี่ครับ จนมากช่วงนี้ช่วงนี้มันสำปะหลังก็เริ่ม เริ่มจะควด เริ่มจะควดเริ่มจะเอามาขายกันละครับพี่น้อง เอาไหม เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม อ่าเออมันเขาบ่ตรงอ้าวว่าท่านนี่มามา ขึ้นหน่อยนึงขึ้นหน่อยนึงขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นหน่อยนึงมันเบียด อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงไปทางหน่อยนึง หน่อยเดียวหน่อยเดียว อ้าวพอพอหักประธานนี่คอยหักแล้วถอยเข้ามา บ่ถอยอันถอยเข้ามาไหมแต่ว่าหักล้อหน่อยนึงนะ หักล้อหน่อยนึงให้มันให้มันเบียดไปทางหน่อยหน่อยนึง มันเบียดกองมันมันบ่มันบ่สุด พูดได้พูดได้พูดได้ เดี๋ยว <laughs> เออเอาเอาดากมันไปถอยเข้าไปเดี๋ยวเอาดากมันไปเอาดากมันไปทางพุ่นหน่อยหนึง เอออ่าตรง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  ตรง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 เออตรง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  อ้าวพอ เอาละ ครับเมื่อกี้นี้ถอยบ่ตรง <laughs> พื้นที่มันเริ่มมัน รถตักมันบ่ทันแล้วอยู่ มันบ่ได้ต้อมที่ นี่ครับส่วนมากรถ รถสมครับเพิ่นก็จะมีเฮ็ดเป็นดำ แบบนี้ส่วนมากเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นดำเบิด นี่ครับหลังจากดำ หลังจากดำแล้วก็จะเดินหน้าออกไปครับเดินหน้าออกไปแนวนี้ครับ นี่ครับเพิ่นก็จะโยกเดินหน้าถอยหลังเอาจึ๊บ ปึ๊บ อีก ถอยหลังอีก อีกเท่านึงอีกเท่านึง เอาพ่อกระสันกวดเอา นี่ครับหลังจากเพิ่นดำแล้วครับดำแล้วก็มาขึ้นตาสั่งคือเก่าครับ ขึ้นตาช่าง ขึ้นตาสั่ง สั่งแล้วก็คิดเงินครับ โอ้ลมแห้งไรเนาะ ลมก็แห้งเพราะลม กดสองกดหนึ่ง สามแปด สามแปดหนึ่งศูนย์ สามแปดหนึ่งศูนย์ นะครับ พอสั่งหมดแล้วเพิ่นก็จะพิมพ์ครับ พิมพ์ปิ้นออกมาแนวนี้ นี่ครับก็จะมีจำนวนเป็นโตเงินโตยังมาเรียบร้อยเลยครับ